ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยวันที่หกเดือนสิบเอ็ดนะคะ ก็สถิติเก่าวันที่ห้าถือว่าดีเลยนะคะทุกท่าน ก็ได้หกสามแล้วก็ตัวกันไปนะคะ หลักห้านะคะหกก็มาปกตินะคะหกหกนะคะ ใครรูทใครวิ่งก็ได้นะคะ แล้วก็หลักสามนะคะ ไปพิเศษสามเก้านะคะ ใครรูทสามก็ได้ไปอีกนะคะ อันนี้ก็ดีใจกับทุกคนนะคะ ที่ตามคลิปนี้กันนะคะ คลิปก่อนหน้านี้ที่หลุดก็ต้องขอโทษขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ ที่มันก็จะมีเข้ามีหลุดเนาะ เป็นเรื่องปกติของตัวเลขของเราเนาะ ค่ะ แล้วก็หลักห้าเป็นตัวกันนะคะ ก็เข้าห้าสองของบนฮานอยปกตินะคะ หกนี้ก็ยังไป VIP ด้วยนะคะทุกคน ได้เป็นสี่หกหกเบิ้ลอีกนะคะ วันนี้ถือว่าดีนะคะ เข้าทั้งสามหน่วยเลยนะคะ ชุดเดียวเข้าสามหน่วยเนาะ ค่ะ มาดูของวันที่ หกบ้างเนาะ วันที่หก อันนี้ก็อยากให้ทุกคนเบาๆกันก่อนนะคะ ก็ สถิติมันไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ เอามาคำนวณดูแล้วเนาะ ก็อยากให้เบากันเนาะ วันที่หก ก็มี วิ่งรูทห้าหรือแปด ตัวเน้นก็คือเน้นห้านะคะ ส่วนหลักเก้าก็คือตัวกันค่ะ ก็ใครชอบห้าก็ตามดูนะคะ คิดว่าน่าจะมาค่ะ ห้ากับเก้าเนี่ย เข้าอาจจะปกตินะคะ ส่วนแปดเนี่ย ก็ยังน่าจะอยู่พิเศษ ค่ะ ก็มาดูตัวเจาะกันค่ะ ตัวเจาะนะคะของหลักห้ากันก่อนแป๊บนึงค่ะ ตัวเจาะหลักห้าก็จะเป็นห้าหนึ่งนะคะ แล้วก็ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก แล้วก็ห้าเจ็ดค่ะ อ่า โอเคค่ะ แล้วก็หลักแปดก็จะเป็นแปดหนึ่ง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แล้วก็ แปดหกค่ะ อ่า อันนี้แปดหกนะคะ จะหกหรือเก้าก็ลองดูนะคะ ตัวสุดท้ายลองลองกลับดูนะคะ เป็นเก้าก็ได้นะคะ ก็คิดว่าอาจจะมีเก้าอยู่ค่ะ ของหลักที่จะมาคู่กับแปดเนาะ ค่ะ สำหรับ อ่า ฮานอยชุดรวมของวันที่หกก็จะมีประมาณนี้ค่ะทุกคน ก็ให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการติดตามด้วยนะคะ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้กำลังใจด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ